เผยเรื่องราวเจ้าหญิงไดอาน่ากับแหวนหมั้นที่ทรงเลือกเอง แม้จะไม่เป็นที่โปรดปรานของราชวงศ์ ในซีรีส์ The Crown ซีซั่นสี่ ได้มีการเผยว่าในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เจ้าฟ้าชายชาร์ลส์เจ้าชายแห่งเวลส์ มกุฎราชกุมารแห่งสหราชอาณาจักร ไม่ได้ทรงเลือกพระธำมรงค์หมั้นให้กับพระคู่หมั้น แต่เป็นเจ้าหญิงไดอาน่าที่ทรงเลือกแหวนด้วยพระองค์เอง ซึ่งในฉากนี้แสดงให้เห็นถึงเรื่องราวในตอนนั้นว่า ไม่นานหลังจากข่าวการหมั้นของทั้งสองพระองค์ เจ้าหญิงไดอาน่าได้รับเชิญให้ไปที่พระราชวังบักกิงแฮม เพื่อให้พระองค์ทรงเลือกพระธำมรงค์หมั้นที่มีมามากมายหลายแบบ ซึ่งเอมมาคอลลินผู้รับบทเป็นเจ้าหญิงไดอาน่าได้พิจารณาแหวนทับทิมพม่าก่อนที่เธอจะตัดสินใจเลือกแหวนแซฟไฟร์สี Midnight Blue แซฟไฟร์หรือไพลินสีน้ำเงินนี้มาจากประเทศศรีลังกา ประเทศที่มีชื่อเสียงในด้านการผลิตแซฟไฟร์คุณภาพเยี่ยม ไพลินของศรีลังกาต่างจากแซฟไฟร์ของโคลอมเบียหรือแคชเมียร์ที่รู้จักกันดีในเรื่องของสีฟ้าสดใส และความโปร่งแสง เนื่องจากมีธาตุเหล็กต่ำเมื่อเทียบกับหินที่พบในภูมิภาคอื่นๆ พระธำมรงค์หมั้นวงนี้รังสรรค์โดยช่างทำเครื่องประดับประจำราชวงศ์ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตาม แหวนวงนี้ก็ไม่ได้เป็นที่โปรดปรานของสมาชิกราชวงศ์องค์อื่นๆมากนัก เพราะนับตั้งแต่ที่เจ้าหญิงไดอาน่าทรงสิ้นพระชนม์ ดีไซน์ของแหวนวงนี้ก็ไม่ได้ใช้กับพระองค์เพียงผู้เดียว อย่างไรก็ตามมีบันทึกไว้ว่า เจ้าหญิงไดอาน่าทรงเลือกแหวนแซฟไฟร์วงนี้ เพราะเข้ากับสีพระเนตร และยังทำให้นึกถึงแหวนของพระมารดาอีกด้วย อย่างที่ทราบกันดีว่า ปัจจุบันแหวนแซฟไฟร์วงนี้ได้ตกเป็นของดัชเชสเคทแห่งเคมบริดจ์ ซึ่งเดิมทีนั้นผู้ที่เป็นเจ้าของอย่างแท้จริงคือเจ้าชายแฮร์รี่ เพราะเมื่อครั้งที่ไดอาน่าเจ้าหญิงแห่งเวลส์ทรงสิ้นพระชนม์ เจ้าฟ้าชายชาร์ลได้ทรงเรียกเจ้าชายทั้งสองพระองค์ให้ทรงเข้าเฝ้าที่พระราชวังเคนซิงตัน เพื่อเลือกของที่ระลึกของพระมารดา โดยเป็นนาฬิกาคาเทียและแหวนแซฟไฟร์ ซึ่งเครื่องประดับทั้งสองชิ้นนี้ เจ้าหญิงไดอาน่าทรงใส่ติดตัวอยู่เสมอ
ในครั้งนั้นเจ้าชายวิลเลียมทรงเลือกนาฬิกาคาเทีย และเจ้าชายแฮร์รี่ทรงเลือกแหวนแซฟไฟร์ ซึ่งสาเหตุที่พระองค์ทรงเลือกแหวนวงนี้เพราะทุกครั้งที่จับพระกรของพระมารดา ก็จะได้สัมผัสแหวนวงนี้เสมอ หลายคนอาจจะยังงงว่า เอ๊ะ แล้วทำไมแหวนแซฟไฟร์วงนี้ถึงตกไปอยู่กับดัชเชสเคทแทนที่จะอยู่กับดัชเชสเมแกน นั่นก็เป็นเพราะเจ้าชายทั้งสองพระองค์ทรงทำข้อตกลงกันว่า หากใครที่เข้าพิธีหมั้นก่อน แหวนแซฟไฟร์วงนี้ก็จะตกเป็นของผู้นั้น นั่นจึงเป็นสาเหตุที่เจ้าชายวิลเลียม และเจ้าชายแฮร์รี่ได้ทรงแลกเครื่องประดับสองชิ้นนี้ และทุกคนได้เห็นจนชินตาว่า ดัชเชสเคททรงสวมแหวนหมั้นแซฟไฟร์วงนี้ติดตัวอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน